สวัสดีจ้าพบกับช่องเบนอุดรพากินพาเที่ยวณประเทศสิงคโปร์อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้มาเบิง สั่งปูไข่มาสองมื้อก่อนสั่งปูไข่มาเฮ็ดเองเลยพี่น้อง20ตัวเฮ็ดจนมือ โอ้ยเป็นแผลหมดแล้วพี่น้องเจ็บแฮง น่ะมีแต่ไข่พี่น้อง ไข่เต็มท้อง20ตัวสั่งมายังบ่หมดเด้นี่พี่น้อง หนึ่งให้พ่อใหญ่4ตัว ยังบ่หมดไข่เต็มท้องอยู่ มีแต่ไข่กับไข่ นะ ไข่เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ สิบ่แหนเด้พี่น้องเพราะว่าย้านเหล็กหัก มาแล้วก็ต้มไข่พี่น้องเอ้ยต้มไข่มาทอดกันทอดหมูแดดเดียวอีกจานนึงเป็นหั่น เจ็บแขวนะกินหลายมันแข็งเจ็บแขวก็เลยบ่มากินกินแต่ซุมนี้ไปก่อนนะพี่น้องเนาะ ได้ผักกาดนี่ล่ะอย่างเดียวก็พอละเบนก็บ่ค่อยกินผักปานใดนะพี่น้อง ลวกข้าวปุ้นใส่จักหน่อย พอได้ซอยนะพี่น้อง เตรียมอาวุธมา มาเด้อพี่น้องเด้อมากินรอบดึกณเวลานี้ก็ 02:35 เวลาของสิงคโปร์ ข้าวปุ้นพี่น้อง ลวกพอดี น้ำจิ้มสามรสก็มีเลยพี่น้อง แต่ว่า คุณมาเสียมาตักใส่กินแล้วมัน น้ำขนมน้ำส้มตำนะ น้ำจิ้มสามรส ทิ้งไปได้ละ น้ำจิ้มสามรสกุ๊กอยู่ร้านเพิ่นเอาให้นะพี่น้องแต่ว่าเขาเจ้าบ่กินผงชูรสเนาะร้านคุณสารมีเพิ่นเฮ็ดกับข้าวเป็นร้านอาหารไทยนะพี่น้อง แต่เขาเจ้าบ่กินผงชูรสเขาเจ้าเฮ็ดกับข้าวให้ลูกค้ากินเขาเจ้าก็บ่ใส่ผงชูรสสินะ เพราะนั้นเพิ่นฝากมาให้เพิ่นก็มาใส่ผงชูรสใหม่ใส่น้ำตาลใหม่เพราะเบนเป็นคนมักกินผงชูรสนะ พอดี ใส่แล้ว มาเลยพี่น้องนะ เพราะเขาเจ้าเน้นเปรี้ยวเขาเจ้ากินเปรี้ยวเป็นบ่กินเปรี้ยว ใส่น้ำจิ้มสามรส ใส่น้ำตำบักหุ่งลงไป พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ปูไข่เต็มท้อง ส่วนที่เฮ็ดได้ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยทำความสะอาดนี่คักคือหยังนี่เด้อ เพราะต้องเฮ็ดให้มันสะอาดนะ เนื้อไข่มันเต็มข้างๆพี่น้อง ไข่เต็มข้างๆเห็นบ่ดีบ่เนาะ ไข่มัน มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินแล้วเป็น พอดีเลย ฟินเวอร์ฟินเวอร์ จับแบบพี่น้อง มันดีขนาดพี่น้องเอ้ย เห็นชัดบ่ อันนี้น้ำเยิ้มๆว่าไม่น้ำเลยพี่น้อง มา เยิ้มๆนี่เป็นน้ำเชื่อม น้ำปลานะ แซ่บขนาดพี่น้อง ขังก็ข้น20 ตัวใส่เวลาล้างไปฮอดตี 2พี่น้องเพราะว่าทำความสะอาดคักคืออย่างนี้ยามมันสกปรก น้ำจิ้มใส่ก่อน ฟินเวอร์ฟินเวอร์ น้ำตำบักหุ่งใส่น้ำพี่น้อง ตะกี้ซื้อเขาเจ้ากินเนาะ ว่าเขาเจ้าคือขายแพงแท้บัดเขาเจ้าของนั้นไม่เฮ็ดเองคอยหัวโอ้เป็นหยังเขาคือขายแพงมันเฮ็ดยากมันล้างยากลำบาก เด้อพี่น้องเด้อ แซ่บ บางตัวมันก็สิ ไข่หน่อยไข่หลาย เพื่อนนี่ไข่หน่อย โอ้ยแสบปากพี่น้องเอ้ยเด็กดัดฟันขูดปาก ใส่น้ำตำบักหุ่งก่อน คุณน่ะไข่พี่น้อง เสียปนาดพี่น้อง โอ้ย ชื่นใจหลาย น้ำนัวมันมีอีก พี่น้อง ไข่มันเต็มด้านข้าง ขูดเอาไข่มันก่อน เพราะยังห้องจะไข่มันแสบพี่น้อง มันดีไร แซ่บพี่น้อง ออกมัน นัวๆ พอเขาดองมาเรียบร้อยแล้วนะ มันใช้เวลาบดดองบ่โดน แซ่บ สั่งมาเป็นตัวมาล้างมานี่เองตัวหนึ่ง7 เหรียญเองพี่น้อง แต่เราต้องมาล้างเอง สั่ง10 ตัวเพิ่นบ่คิดค่าส่ง คันสั่ง4-5 ตัวเพิ่นคิดค่าส่งนะ หรือเป็นสั่งมาทีละ10 ตัว20 ตัว นะไข่ เหลืองอ้อยห้อยแดงใจไว แซ่บๆพี่น้อง สำหรับผู้บ่กินดิบเพิ่นก็เอาไปนึ่งเนาะมันดีขนาด แต่ว่าเบนมักกินแบบฟินๆแบบนี้ กรอบมันจะสั่งเนาะพี่น้องเนาะ ต้มไข่พร้อม กินเพราะอยากให้พี่น้องอยากน้ำสิดอก ปิดฝาน้ำจิ้มก่อนหน่อย กินตำบักหุ่ง กินซ่าเลยพี่น้องมันกินซ่าค่อยๆกิน มันก็ว่าตำแล้วกินหมดบ่ มันก็บ่เคยเหลือได้ล่ะ เพียงแต่มันใส่เวลาเพราะว่านั่งกินเบื้องหนังไปตี 4ตี 5พี่น้อง ต้มไข่ โอ้เชื่อเผ็ดอะไรกันไปตั้งหลักหยุดตั้งหลักซะก่อนเนาะพี่น้อง เป็นคนมากินตำบักหุ่งอะพี่น้อง เดือนหนึงเป็นสิกินตำบักหุ่งอยู่28มื้อ เดือนหนึงมี30มื้อเป็นสิกินอยู่28มื้อ มีอยู่เดือนหนึง2มื้อเท่านั้นที่บ่กิน คือตื่นมาตี บ่พอตี7โมงเช้า8โมงเช้าพี่น้อง ไม่งั้นตำบักหุ่งกินอยู่เที่ยงเที่ยงนะเพราะว่าเป็นคนมักกินตำบักหุ่งหลาย ขนาดเจ็บปากเลยพี่น้องเด็กดัดฟันแข้งปากมันกิน กินเพื่อสลับเป็น คนมากินนะ ปอกไข่กินพี่น้อง เผ็ดกับปอกไข่ ไปมันจะได้บ่เผ็ด เป็นจะเป็นคนมากินเผ็ดนะพี่น้องเผ็ดเข้ม สิบ่กินเปรี้ยวบ่กินหวาน
St. Pierre again leads with the jab. Jab and the inside leg kick, mixing it up. Looking to set up another takedown attempt. Trying to keep clean with that right hand.
เนื้อเต็มดีขนาดพี่น้อง
He's stuffing. He's stuffing and George eats a knee. That's the second takedown for Koscheck here in round one.
ไข่มันดีละ
GSP with one takedown.
แซ่บ
Well, GSP, what he does is he waits for Koscheck to respond, and when Koscheck responds, he automatically shoots in. Koscheck is looking Big right hand. The top is starting to swell.
แต่บ่กล้าเห็นแห้งเนาะเจ็บ
Jab,
เนื้อมันแหมสีส้มแต่แซ่บคือหยังเนาะ มันสดไหม สั่งมาเทื่อเป็นกินเนื้อมันหวานหวานพี่น้อง มันสด บ่กล้าเห็นคัก พุ่งแผล เหล็กแท่งขอบปาก แผลมัน
Keeps the left hand up again.
บางคนก็สิว่าเอ้าแม่เบนคือเว้าดูแท้คือบ่กินเอ้า สิมานั่งกินให้คนเบิ่งบ่ปากบ่ติง มันก็บ่แม่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ สิมานั่งโชว์คนบ่ปากบ่ติงมันบ่แม่นเบนนะมันต้องเว้าต้องคุยกันเนาะพี่น้องเนาะต้องมีหยังก็ต้องบรรยายให้ฟังต้องเว้าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ ต้องเป็นคนมักเว้าพร้อมจั่งใดก็อย่าเพิ่งรำคาญเบนเด้อพี่น้องเอ้ย เผ็ดกับไข่ใส่
Again with the inside leg kick. Now is Koscheck picking up on the takedown. George does it. For now, 1 minute on the clock here in round one.
ตำบักหุ่งแต่ละเทื่อใส่บักพริกเทื่อละ20กว่าหน่วย
St. Pierre on his back. I haven't seen that in a long time. Working hard for the takedown. St. Pierre trying very hard for this takedown. Still able to avoid. Does he get it? Yes. Check with the takedown. Late in round one.
ซ้ำนี่แหละพี่น้องบ่อยากเฮ็ดคลิปยาวหลายพี่น้องสิเบื่อสิรำคาญ มากินให้คนร้อยคนอยากนำซื่อ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วเด้อจ้าขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมและคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า